สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้ำตาลอยู่บ้านป้าแต๋นนะคะเดินมาเล่นเดินมาเล่นไม่มีถามข่าวคราวพูดคุยสนุกสนานนะขำๆแล้วกันถือว่าขำๆเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นข้างในบ้านดีกว่าไม่รู้ว่าป้าแตนเนี่ยจะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวให้น้ำตาลเรียกก่อนนะคะ ป้าแตน ป้าแตนอยู่ไหม โอ้ไม่ได้ยินตายละทำไงเนี่ยเดี๋ยวต้องบุกบ้านหรือเปล่าไม่ได้ยินแบบนี้ อ๋อป้าแตนไม่ได้ยินเลย สงสัยน้ำตาลต้องบุกบ้านรอสักครู่นะคะ ก่อนจะไปคุยกับป้าแตนเนาะเดี๋ยวเราเหมือนน้ำตาลเห็นว่าเขาปลูกอะไรนะสนใจอยู่เดี๋ยวไปดูซิว่าปลูกอะไรตรงนี้ นิดนึงนะคะนิดนึงอยากรู้ว่าปลูกอะไร เออ ยอมรับเลยนะคะว่าไม่ได้มานานแถวนี้เจริญมากมาก <laughs> นี่อ๋อเขาบอกว่าปลูกต้นโกโก้ ของใครอ่ะ เข้าไปดูได้ไหม เขาทำรั้วด้วยคุณผู้ชมเขาทำรั้วด้วย อ๋อเขาปลูกต้นโกโก้ เป็นพืชเศรษฐกิจนะตอนนี้เนาะ อ่ะให้ชมแค่นี้แหละนี่ก็เป็นอ่าเส้นทางสายนอกชุมชนของชุมชนโคกสวายนะคะ สะอาดสะอ้านเดี๋ยวนี้ เอ๊ะบ้านหลังนี้อุ้ย บ้านหลังนี้มีคำคมด้วย อย่าฟังคำคน นี่อย่าสนคำดูถูก โอ้ บ้านผู้นำชุมชนหรือเปล่า หัดเป็นผู้ถาม มากกว่าเป็นผู้เขียนเป็นผู้เถียงยี่ จะสูงอยู่ที่ทำตัวจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำนะคะ เรียกว่าเป็นคติเตือนใจอย่างดีเลยเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตนะคะ อ๋อเป็นแปลงโกโก้ส่งออก สงสัยของลุงยุทธ นี่ป้าย นายยุทธแก้วล่า เจ้าของไม่รู้อยู่ไหนนะคะเนี่ยแอบถ่ายบ้านขออนุญาตนะคะ ห้ามแจ้งผู้ใหญ่เด้อลุงยุทธ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับป้าแตนกันดีกว่า นี่ก็เป็นบริเวณบ้านนะคะบริเวณบ้านป้าแตนคิดถึงเลยออกมาพูดคุยด้วย น้องๆแถวนี้เขาก็เรียกป้าแตนกันเรียกป้าแตนนะเรียกป้าแตน ส่วนน้ำตาลเรียกยังไงน้ำตาลก็เรียกป้าแตนเหมือนกันเรียกไว้ให้หลานเหมือนกัน
นี่ค่ะน้
โอ้มาแล้วสรุปก็คือเห็นแล้วล่ะนะ เดี๋ยวขอส่องในบ้านนิดหนึ่งป้าแตนตอนนี้ร่ำรวยแล้ว เมื่อก่อนไม่ได้รวยขนาดนี้นะตอนนี้ร่ำรวยแล้วดูสิ บ้านช่องหรูหราโอ้ยตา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 ยน้ำตาลนี่เกิดความอิจฉาขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวน้ำตาลจะนั่งคุยเล่นกับป้าแตนก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันเนาะ บริบทบริบทบ้านจะอยู่ประมาณนี้ บ้านนอกเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะคะไม่ได้มาตรงนี้เนิ่นนานแถวนี้เขาเจริญนะเจริญกว่าบ้านน้ำตาลเยอะดูสิเหมือนในเมืองเลยโอ้ เจริญจริงๆ <laughs> อ่ะเราต้องไปพัฒนาบ้านเราแล้วล่ะ พูดจริงๆนะนี่
ำลูก
ไม่ตายแล้วทำยังไงจะเห็นหน้ากัน
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
สบายไม่ค่อยสบาย
คุณผู้ชมนี่คือป้าแตนนะน้ำตาลจะบอกว่านี่คือป้าแตนหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาป้าแตนเป็นอย่างนี้ก็จะบอกว่า <laughs> จริงๆเป็นเพื่อนน้ำตาลนี่แหละนะแต่น้ำตาลเรียกป้าแตนทักทายแฟน
สวัสดีค่ะ
แฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์ Channel หน่อย
สวัสดีค่ะป้าแตนนะคะ
อ่า ป้าแตนในชุมชนเรียกป้าแตนเนาะ
แตนจ้ะ
ก็ไม่ได้มานานจะบอกว่าไม่ได้มานานตรงนี้น้ำตาลไม่ได้มาหลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนแล้วหลาย
โอ้โหตรงนี้เจริญมากเป็นยังไงสบายดีไหมสบายดี
สบายดี
<laughs> ไปทำงานที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่บ้านทับทันขนม
อืม
อืม
คือแสดงว่ายังเรียกว่าอยู่ตรงนั้นถาวรเลยเนาะ
จ้ะ
อืม ได้อะไรกับข้าวเนี่ย
นึ่งปลา นึ่งปลานิล
นึ่งปลานิล
จ้ะ
กินด้วยได้ไหม
ได้
โอ้วันนี้สงสัยได้ทานข้าวอยู่นี่แหละกินข้าวกับป้าแตนอยู่นี่แหละ
ปลานิล
ป้าแตนแกไม่ค่อยพูด แกเป็นคนที่พูดน้อยเพราะฉะนั้นน้ำตาลก็เลยแบบเรียกว่าคุยคนเดียวคุยคนเดียวนะ
จ้ะ
เห็นไหมจ้าจ้าไม่มองกล้องเลยนะเออ
คนพูด คนพูดไม่เก่งทำไม
คนพูด <laughs> มาแล้วนี่มาแล้วนะไม่ใช่ลุงพลนะนี่เป็นลุงยันมาทักทายแฟนช่องหน่อยเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้าแตน
เออ ป้าแตนลุงยันนะคะไม่ใช่ป้าแตนลุงพลเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดแต่วันนี้ก็ตั้งใจมาเยี่ยมเพื่อนเราก็เลยมานั่งคุยกันเพราะว่า
เออแต่ลุงพล
อ่า YouTube ก็ไม่ค่อยได้อัพอยู่แล้วอ่ะมาอัพป้าแตนเนี่ยแหละเพื่อนกันนะไม่มีอะไรจะทำดูซิมานั่งคุยกันเฉยๆโอ้ยตายแล้วจะคลิปนี้
กันเฉยๆเดี๋ยวป้าแตนให้
ป้าแตนมีไหม
มี
มีเหรอเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
จ้ะ จะบอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลยเอางั้นบอกเลยบอกบอกแฟนช่องไปเลยได้เลขอะไรมา
ไม่ใช่ อ่า ฮะ
ได้เลขอะไรมา
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ป้าแตนได้มาจากไหน
ซื้อแล้วนะลอตเตอรี่เรียบร้อย
ซื้อแล้วนะเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยเร็วเอาลอตเตอรี่มาโชว์หน่อยเร็ว
จ้ะ อีดีเตยเอาถุงขนมมันเลยถุง
เร็ว เอาอีลี
เอามาโชว์หน่อยลุงยัน
เอามาโชว์หน่อย เอาสรุปแล้วป้าแตนได้เลขอะไรไหนโชว์หน่อยสิ
นี่จ้างวดนี้นะคะ
ดูซิให้ดูดีๆซิกลับหัวกลับหางเอาได้เลขอะไร
นี่จ้า
สี่ศูนย์แปด
อืม
เอาสี่ศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ไง
อ่า
อืมอันนี้ได้มาจากไหนถามจริงได้มาจากไหน
ฝันจ้า
ฝัน
จ้า
แล้วปกตินี่ถูกถูกบ่อยไหม
ถูกบ่อย แต่ว่าไม่ได้ถูกสองงวดละ
ถูกบ่อย ถูกบ่อยเพิ่งสองงวดที่ผ่านมาไม่ได้ถูกใช่ไหม
จ้า
งวดนี้ฝันว่าอะไร
วันนี้ฝันว่าเห็นเก็บเห็ดเน่า
เก็บเห็ดเน่า
ก็เลยเจ็ดห้า
เอาแล้วตีตียังไงถึงเป็นเจ็ดห้าศูนย์
เอ้า เจ็บเก็บเห็ดเนาะเจ็ดเห็ดก็เจ็ดเก็บก็ห้าแล้วเน่าก็ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
เห็ด เหรอ อ๋อ เหรอ อ๋อ ถูกแน่ๆเลยเนาะงวดนี้เพราะว่าผ่านมาสองงวดแล้วเราไม่ได้ถูกเนาะ
จ้า จ้า จ้า
โอ้ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะป้าแตนนะแฟนช่องด้วย
จ้า
ทุกคน โอเคไหมคะโอเคเนาะ เจ็ดห้าศูนย์นะคะเลขสามตัวเจ็ดห้าศูนย์จากป้าแตน อ่าเราได้ตัวเลขกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเนาะป้าแตนบอกว่าเจ็ดห้าศูนย์นี่ฝันฝันว่าเก็บเห็ดเน่ายี่เก็บเห็ดเน่า ยังจะตีออกนะเจ็ดห้าศูนย์ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะอย่าลืมติดตามน้ำตาลอินเตอร์ Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอ ทิ้งท้าย ไว้เพียงเท่านี้ นะคะจะกลับบ้านแล้วล่ะโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ